อาจารย์แน็กปอปานเพชรนะครับวันนี้มาเยือนที่นี่เลย โรงเลี้ยงใหม่นะนี่โอ้โหดู อาจารย์แน็กเริ่มเลี้ยง เริ่มมาเลี้ยงไก่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
โหตั้งแต่เด็กเลยพี่เด็กน้อยเลยอะ
แล้ว
เลี้ยงกระปู
แล้วเริ่มให้น้ำอ่ะ
ให้น้ามาอายุมาสิบห้า
แล้วอาจารย์ของอาจารย์แน็กคนแรกคือใครอ่ะ
พี่แวะ
ตอนแรกอ๋อตอนคนแรกคือพี่แวะ
ดิ ใช่พี่แวะสอนทวีทรัพย์ครับ
อ๋อเอาแล้ว ฝึกกี่ปีอะพี่กว่าจะหมายถึงว่าตอนแรกๆฝึก
โอ้หลายปี
ไม่ฝึกตอนแรกๆ
อ๋ออ๋อไปฝึกแรกๆแล้วฝึกประมาณปีครึ่งครับ
ปีครึ่งแล้วเขาก็ให้ออกให้ไปอยู่ที่อื่นใช่ไหม
ใช่
ก็เหมือนลงเป็นเหมือนเส้าหลินลงเขาแล้วจะต้องไป
ปีครึ่งแล้วเราก็ ใช่พอปีครึ่งปุ๊บเราก็มาทำซุ้มกับพี่ชายอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ออกมาหาประสบการณ์เพื่อนๆตีไก่มั่งอะไรมั่งเงี้ยเรื่อยเปื่อย
แล้วแผลไหนที่อาจารย์ว่ามันว่าอาจารย์แน็กว่ามันยากที่สุดเลย
โดนตีคอล่างนะคอน้อยนะ
คอล่างใช่ไหมครับ
ใช่ คอล่างเนี่ยไก่แพ้ง่ายเลยนะมันมันเสียทรงอะนะ เฮ้ย
แล้วการเลี้ยงของอาจารย์แน็ก เอ่อ พม่ากับเชิงเลี้ยงต่างกันไหมครับ
ต่างไหมไม่ต่างครับผมผมไม่ต่าง
เลี้ยงเหมือนกันเลยเหรอ
ครับ
ก็คือสูตรเหมือนกันเดะเลยเหรอไม่มีไม่
เหมือนกัน
อ๋อ แล้วอาจารย์แน็กมีความเห็นเรื่องยาโดปในในในช่วงเวลาในพักยก มีความเห็นว่ายังไงมันมันดีไหมอ่ะ
มันเราใช้แต่ลำปั๊มนะ จริงๆเลย
อ๋อ
เราก็มองว่าลำปั๊มมันก็ดีอะเพราะเราใช้มาตั้งแต่เด็กไง
อ๋อ
ใช่
ไอ้ลำปั๊มเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีเป็นห้ามเลือดมีเป็นให้บิน
โอ้ยผมผมใช้ชุดใหญ่อะพี่ ใช้ชุดละสองหมื่นกว่าบาท
หรอ อ๋อ
ใช่
ก็คือมันอันนี้ก็คือใช้มาตั้งตั้งนานแล้วใช่ไหม
นานแล้วครับก็ตอนเด็กๆเราก็ใช้ตามแบบกำลังทรัพย์เราเงี้ยชุดแปดร้อยหกร้อยอะไรเงี้ย
อืม มันไม่ดีมันสู้อะไรไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ดีนะมันก็ดีอะดี
หรอ แล้วเคยจานเคยไม่ใช้เลยไหม
ไม่เคยครับ
หรอ
ไม่เคยแต่มีแต่บอลป่าที่ว่าตกลงไม่โดบไม่อะไรกันอย่างเงี้ย
อันนั้นก็อ๋อตามธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ๋อแล้วแล้วส่วนมากเขาก็ใช้ใช่ไหมพวก
ใช่
เพราะมันตีหลักล้านก็ต้องใช้นะ
ต้องใช้ต้องใช้ครับ
มีครั้งครั้งไหนมั่งอะที่ที่จานโหตื่นเต้นที่สุดเลยที่ที่ไปตีไก่ที่ว่าโห
วันในวันดาวทองตีไง
ลุ้น ก็คือยังหอยเล่าเล่าหน่อยมันเป็นยังไงมัน
ตีร้านครั้งแรก
มันมันเป็นยังไงตอนนั้นมันมันเราเสียเปรียบหรือเราได้เปรียบหรือยังไง
เปรียบดีทุกอย่างแหละแต่ว่าด้วยความแบบประมาทตัวเองไงเพราะว่าการตีร้านครั้งแรกของเราใช่ไหมแล้วเจอซุ้มใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็กลัวอะไรง่ายๆเหมือนว่ากลัวว่าลูกพี่จะเสียเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ถามว่าเรามั่นใจไหมเรามั่นใจในน้ำเลี้ยงเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ชนะมาได้ตีสอง
ครั้งเดียวที่ที่ที่รู้สึกกลัวใช่ไหมแต่ครั้งอื่นไม่ไม่เคยกลัวใช่ไหม
ครั้งเดียว ไม่เคยกลัวเลย
โอ้ยสุด
พอผ่านครั้งนั้นมาได้ก็ก็ไม่ไม่เคยรู้สึกกลัวอะไรเลย
แล้วอาจารย์มีข้อคิดยังไงสอนมือน้ำรุ่นใหม่
ความซื่อสัตย์มากกว่า
ความซื่อสัตย์
ใช่แล้วก็การพัฒนาตัวเองเนี่ยอย่าทำตัวให้แบบเป็นน้ำเต็มแก้วอย่างเงี้ย ให้แบบให้รับให้รับความรู้อยู่เรื่อยอะ แล้วก็
อยากให้อาจารย์แน็กฝากช่องหน่อยครับมีช่องทางติดต่อยังไงบ้าง
มีก็มี TikTok กับ Facebook ครับ ก็
TikTok
TikTok ก็อ่าแน็กปอปานเพชรเลย หรือว่าแล้วก็แน็กก็แน็กโกเซมฟาร์มก็ได้
Facebook อ๋อโอเค
Facebook ก็แน็กปอปานเพชร
อ๋อ
ครับ
แล้วที่อาจารย์จะเปิดสอนคอร์สออนไลน์
พอนะตอนนี้ตอนนี้กำลังทำอยู่
ใช่ ก็คือก็เข้าเข้าไปถามในนั้นได้ใน
ทำ ได้ได้ครับ
ใน TikTok หมายถึงว่าเราเข้าไปสมัครใน TikTok ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะไปถามเป็นแบบตอนนี้กำลังทำโปรแกรมอยู่
ทำโปรแกรมอ๋อ
ใช่โปรแกรมแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อหมายถึงว่าจะทำแบบสอนแล้วที่บอกที่บอกจะเก็บตังค์ตอนนั้นที่อ๋อ
ใช่ ใช่ทำแบบเป็นคอร์สเป็นคอร์สเป็นคอร์สอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณจันนะครับผมมาจากโหมาจากกรุงเทพแล้วมาเพื่อการโดยเฉพาะเลยโหยกล้องไม่ชัดเลยเว้ยโอเคครับ Masterhup สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ โอ้โห